เอาเลยครับผมนะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในเกม League of Legends Wild Rift นะครับ เฮ้ย ไม่ได้ลงคลิปนานขอซะหน่อย โอเคเลขตำแหน่ง support ตำแหน่งที่ผมชอบเล่นที่สุดในเกม MOBA ทุกเกมนะครับ กดรูมให้เพื่อนไปก่อน อ่ามีสามลูกก็กดไม่หมด เพื่อนก็กดสวนไป เป็นไงวะ เอาแล้วทำไมไอ้นั่นมันมาล่ะ มันได้ตำแหน่งเออ มันได้ตำแหน่งไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ ไอ้ตัวพีมันได้ตำแหน่ง offlane ไม่ใช่เหรอ มันขึ้นมาบนทำไมวะ เปิดก่อนไอ้ปีไปโง่ มาดิ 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 โอ้โห โอ้โห จะแตก จะแตก เพื่อนเพื่อนมึงเข้าเกิน เอาไง โอ้โห เพื่อนตาย เปิดก่อนได้เปรียบแต่น่าจะเสียเปรียบแหละ โอ้โหไอ้เชี่ย เปิดมาเพื่อนตายคา คาบ้าน รีบเกิน กลับบ้านก่อน เดี๋ยวเขามาช่วยเพื่อนใหม่ เปิดรอบสองได้เปรียบ เอาดิ มา โอ้โหไอ้เชี่ยมันบวกกันเมื่อกี้ตัดมาเลย เปิดรอบสองได้เปรียบ โอ้แต่น่าจะเสียเปรียบละ โอ้แม่งโดนกดอยู่ เพื่อนแม่งไปลาดคลิปไม่ได้เลยเพื่อนเลือดน้อยฮะ เปิดก่อนได้เปรียบไอ้โง่ โอ้ยเหี้ยโดนดึง โอ้ยเหี้ยใช้ไปผิดทางชิบหายเลย carry กู โอ้โห เอาไง ช่วย ช่วยทัน ช่วยทันมาดิ มาดิ เปิดรอบที่สามที่สี่ที่ห้าได้เปรียบไปกูลืมไปผลแรกที่ไหนก็ไม่รู้เข้าเลยเว้ย โอ้โหชิบหายแล้วสี่ตัว โอ้ตาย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 โอ้โห โอ้โห เพื่อนมาช่วย โอ้โห ตายเรียบร้อย โอ้โห เปิดก่อนได้เปรียบไปมาดิ โอ้โห มาดิ carry carry แตก carry แตกมาแทงต่อแทงต่อแตกไปอีกดี นี่เลยเล่นกูมังกรเหรอ <laughs> ไล่ฆ่ากูตรงมังกรเหรอไม่ได้ไล่แล้วกูโดดเข้าไปกลางวงเลย โอ้โห เอาป้อมเอาป้อม เหมือนเลนกลางจะโดนครับ ไม่เป็นไร ตีป้อมก่อน ไม่ได้ไม่กล้าออกมาไกลครับ อ๋อ มันข้ามขือไม่ได้เหรอ โอ้ย พลาดแล้วกูเอ้ย สวยแล้วครับ วาร์ปก่อนไปซื้อของ ชิ้นแรกของเรา แหม่บอกแล้วเปิดก่อนก็ได้เปรียบก่อนครับ อือหือ ไปดิ โอ้โห มันจะบวกกันนะนะ มันได้หรือเปล่าโห มันได้ไปแล้วนะ เรียบร้อย น่าจะเสียเปรียบใหญ่เลยแหละกูคราวนี้ โอ้โหมันตามกูละ เข้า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 มาดิ โอ้โห มาดิ เนี่ยตามตามตาม เออ สวย เอาดิ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวให้เกาะเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อนตามตามตาม ค่าค่าอันนี้ไงมันโดดเข้ามาเลย นี่ฟิงเกอร์ เอามาเลย เรียบร้อย แตกไปดีครับสามตัว บอกแล้วเปิดก่อนได้เปรียบ แต่อันนี้เปิดทีหลังยังได้เปรียบนะ อือหือ เอาอันนี้ก่อน อุ้ย เจอเจอ เห็นอยู่นะ โอ้ย ดึงกู เอาสองตัวอยู่ตรงนั้น เอามาดิ มาดิ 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 โอ้เปิดกูเอามา มา มา กูมีเพื่อนคอยตาม มึงก็ยิงกูโดนไม่ มึงก็ยิงกูไม่โดน เอาดิ มา มาไงต่อ สิกระโดดได้สวยเพื่อน เอาว่าไงตายไปเรียบร้อย แล้วก็ชนะ